ชาวอีสานนิยมถวายธุงเป็นพุทธบูชาในเทศกาลงานบุญ เช่นบุญผเวท บุญกฐิน บุญอัฐะ ธุงที่ทำถวายในงานบุญจะทออย่างประณีต นิยมทอด้วยเทคนิคขิด เป็นลายปราสาท ลายขันหมากเบง ลายช้าง ซึ่งเป็นลวดลายมงคล ธุงบางผืนอาจทอคั่นด้วยไม้ไผ่เป็นช่วง เพื่อเสริมให้ธุงมีความแข็งแรงมีน้ำหนัก ส่วนกลางหรือส่วนล่างของธุง มักทอหรือปักชื่อผู้ถวายธุง และชื่อของผู้ล่วงลับที่จะอุทิศส่วนกุศลไปให้ ด้วยความเชื่อที่ว่าผลบุญจากการถวายธุงจะช่วยให้หลุดพ้นจากวิบากกรรม และนำทางสู่สวงสวรรค์ เพื่อถึงแก่พระศรีอริยเมตไตร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย